นี่คือวิวโดยรวมเด้อค่ะ ป้าต้นไม้ต้นนี้ ลูกชายขึ้นค่ะ ขึ้นตั้งแต่น้อยๆยังอยู่อยู่เด้อค่ะ อยู่ทั้งปลาย ผู้ใดมาขึ้นต่อนี่จนปลายหัก
โอ้ โอ้ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ นอนเพิ่งตื่นค่ะ จักโมงจักยามน่าจะแปดโมงกว่า เมื่อคืนนี้นอนดึกไปหน่อย ตีหนึ่งเนาะ จัดการจัดการตอบเมนต์แฟนเพจค่ะ แฟนคลับ เพราะว่ามื้อนี้นี่คิวยาวค่ะ ต้องไปย่างเขาหาเห็ดหรือว่าสิไปไสก็บ่รู้ เพชรก็ว่าสิแล่นลงไปข้างล่าง ไปหาเห็ด โอ้ คันมาบ้านพักตากอากาศนี่เพชรก็สินอนคนเดียวเนาะค่ะ นอนกับแฟนบ่ได้ เพราะว่าเขานอนอีกห้องหนึ่ง เตียงห้าฟุตมันแคบโพด มันก็เลย นอนคนเดียวสบายกว่าเพชรบ่อยากอยู่อึดอัด เพราะว่าข้างบนมันก็สิเป็นเตียงนี่ เห็นบ่คะ ห้องนี้ก็นอนได้สองคน ห้องลูกสาวจั่งสิเป็นเตียง เตียงใหญ่เดี่ยว ส่วนห้องที่แฟนนอนกับลูกชายก็เป็น เป็นเตียง เตียงใหญ่ ห้าฟุต แล้วก็ตามด้วยเตียงตัวนี้ข้างบนค่ะ เห็นบ่คะเตียง ดังนั้นบ้านหลังนี้ก็สิมีเตียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเตียงค่ะ บรรจุคนนอนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็นอนได้สองคนเนี่ย เตียงนี้นอนได้สองคน แต่ว่าจะอึดอัดนะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเพชรประจำค่ะ ตื่นมาวันแรก จะเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแดดดีบ่ อู้ คุณกระท่อมน้อยค่ะ อยู่ได้อีกครอบครัวหนึ่ง แต่ว่ากระท่อมนั่นบ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ บ่ได้ใช้ประโยชน์ดอกว่า มีเพื่อนมา โอ้ โอ้ นั่นล่ะค่ะ ขออนุญาต ไปเฮ็ดกาแฟ กินกาแฟกับขี้ก่อน จั่งมาเบิ่งว่า มื้อนี้เพชรสิไปไสเนาะค่ะ มื้อนี้นอนหมอนข้างค่ะขาดบ่ได้สองอัน ลืมไปว่ามีหมอนข้างอยู่นี่ ดันเอาหมอนข้างมาอีกอันหนึ่ง แล้วมื้อนี้เอาไปให้แฟนอันหนึ่งขาดหมอนข้างบ่ได้หนูขาดหมอนข้างบ่ได้
ล้างหน้าพอเป็นพิธีค่ะพี่น้องคะข้างบนนี่มันก็สิล่มแน่เนาะค่ะเนาะดังนั้นความสวยความงามเฮาก็อย่าพลาดค่ะ ตื่นมาล้างหน้าบ่ต้องแปรงฟันนะคะ ไม่ต้องแปรงฟันนะคะ อืมเรียบร้อยค่ะ หาครีมกันแดดบ่เจอครีมกันแดดอยู่ข้างนอกครีมกันแดดอยู่ไสหาเข้าไป นี่เลย Good morning. Sov du godt? Er det kaldt, eller? Og deilig bukse. Deilig genser. ภูมิใจค่ะ ได้ใส่ซื้อเสื้อใหม่ ตื่นแต่เช้าก่อนหมู่เลยวิลเลียม คนอื่นบ่ทันตื่นนะคะ นอนก่อนหมู่บ่นอนเที่ยงคืนนะ Du kan sove lenge. บ่เบิ่งหยังดอก เบิ่งแต่เขาเล่นเกมแดดออกค่ะ โอ้ แดดอย่างแรงขนาดเพิ่ง คิดว่าน่าจะสามทุ่มว่าประมาณเก้าโมงเช้าได้เวลาตอบเม่นแล้วค่ะ ตอบเม่น ตอบเม่น เอฟ ซี จิบกาแฟไปฟังเสียงนกไปค่ะ เสียงเลื่อยเครื่องสงสัยเขาเฮ็ดกระท่อมคิดว่า เป็นยูทูบเบอร์นี่ข้อดีก็คือ ได้มีหยังเฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ มีอะไรทำ เน็ตซ่าติคะ เน็ตต้องใช้เวลานิดนึง มีคนมาก่อกวนแล้วนะครับ
Jeg filmer.
นี่ละค่ะ บรรยากาศในวันแรกตื่นขึ้นมาบนบ้านพักตากอากาศบนเขาเนาะค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามประทับใจหลายค่ะ ปกติลมจะแรงแดดก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้โอ้ยดีหลาย ฝนบ่ตกอากาศดีค่ะ สามารถมานั่งอยู่ระเบียงได้เลยค่ะ นี่ก็คือยอดเขาค่ะ ยอดเขา คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเพชรสิพาเพื่อนๆไปย่างลุยป่าค่ะ เพราะว่าจะพากันไปเล่นน้ำกับเพื่อนอีกครอบครัวหนึ่งที่มีบ้านพักตากอากาศย่างลงไปจากบ้านเพชรห้านาทีค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ วิวรอบบ้านค่ะ หน้าหนาวหิมะเต็ม หิมะเต็ม เบิงเบิงเบิงค่ะ